หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม อะจืบแม่หมูปิ้ง กับแอปเปิลทอง แน่นอนนะว่าแอปเปิลทองคือที่หนึ่งในใจเราอุ้ยหมูปิ้งให้หนูไป จะกินนะครับอิกิตากิมัส รสชาติเหมือนแอปเปิลทองคำเลยแม่รสชาติยังดูกันเอาละวันนี้ทำไงวะเนี่ยเบื่อเหมือนกันนะเนี่ยนะคนหมอตกปลาก็เบื่อแล้วทำอะไรดีวันนี้ฮะเฮ้ยว่าแต่เสียงหมาเขาเนี่ยเฮ้ย ไอ้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ฮะเดี๋ยวนะเฮ้ย ไอ้นูบนี่แกเลี้ยงหมาใช่เพื่อนมันชื่อว่าบ๊อบบี้บ๊อบบี้มาบ๊อบบี้มา เดี๋ยวนะมันตัวไม่ใช่หมาเฮ้ยงั้นเหรอทำเสียงหมาเลยนะเอ้ยเดี๋ยวนะที่นายเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหรอใช่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันนะสัตว์เลี้ยงชื่อว่ามันคือหมาป่าบ๊อบบี้บ๊อบบี้โอ้โห เฮ้ยจริงสัตว์เลี้ยงก็ขี้เกียจเลี้ยงอ่ะนะฉันเอา ลูกของคนต่างนะเรียกว่าพานเบือนบ้านมาทำเป็นเล้าหมาเดี๋ยวนะนี่บ้านใครเนี่ยฮะอ๋อเพื่อนบ้านเองรู้จักเดี๋ยวนะบ้านเราอยู่นี่แล้วใช้ของเขาเลยฮะเธอน่านะของมีก็ต้องใช้นะเพื่อนนะเขาคงไม่ใช้นะจริงไหม คนไม่อยู่บ้านนะแล้วแต่นะถ้าเขามาตีก็ไม่รู้นะฮะใช่ไหมพี่ มันตอบอะไรวะไม่รู้เหมือนกันพูดภาษาหมาไม่รู้เรื่องอ๋อเหรอเห็นพูดแต่ภาษา creeper มันจอนนี่เฮ้ย เอาละงั้นเดี๋ยวอย่าไปหาสลิมอ่ะน่าจะเป็นไงก็เอากระดูกไปล่อมันนะแล้วก็เดี๋ยวมันก็เชื่องนะเพื่อนนะกระดูกอะ ตัวไม่มีกระดูกเลยอะ ไม่มีกระดูกกันเหรอโอ้น่าเสียดายก็ของเลี้ยงอื่นมั่งเลี้ยงหมูเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวเฮ้ยมันเลี้ยงที่ไหนวัวไม่ทำแบบพวกทำผลิตภัณฑ์พวกนมพวกอะไรหนังสัตว์อะไรเงี้ยนะมันต้องเลี้ยงน่ารักน่ารักเนี่ยไว้ล่าสัตว์ด้วยไหมก็จริงนะเจ้าหมามันสามารถช่วยล่าสัตว์ด้วยนะแต่ว่านะ ฉันเอามันไปจัดการเองดีกว่าอย่างนั้นเหรอเราจะเอาสัตว์เลี้ยงสุดเท่ไปจัดการนายให้ดูนะ อันนี้ก็มาดิเขาอยากกลัวเดี๋ยวคอยดูกันที่ แล้วจะเอายังไงวะเนี่ย สัตว์เลี้ยงเหรอเอาไงวะเนี่ยถ้าเอาพวกวัวพวก แกะพวกหมูไปมันก็คงแบบไม่เท่ใช่ปะมันไม่เท่เลยอะสัตว์เลี้ยงเราไม่เท่เกินไป เฮ้ย นั่นมันจอนนี่นะเอ้าไม่จอนนี่อะเจ้านายฮะสวัสดีฮะสวัสดีแต่ เดี๋ยวนี่อะไรจอนนี่เฮ้ยเขียวๆมันเริ่ม creeper เลยนี่เพื่อนผมเองฮะ เพื่อนเหรอทำไมเพื่อน เขียวชอุ่มเลยโอ้ยขอ เมื่อกี้ได้ไหมฮะอ๋อเมื่อกี้ อ๋อพอดีเมื่อกี้เจ็บคอหน่อยเอานี่นะชื่ออะไรเนี่ย ผมชื่อครีปปี้ เขาชื่อครีปปี้ฮะ ครีปปี้ นู่น creeper เนี่ย ครับผม เขาอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะฮะงั้นเหรอโอ้โหเป็นเพื่อนเลยเนี่ยแม่ คนเพื่อนก็จะมีเพื่อนส่วนฉันเนี่ย ไม่มีเลยเศร้าเจ้านายก็ลองหาดูสิฮะจะมีไหนหาบ้างเนี่ยถ้าเลี้ยงวัวมันก็ไม่เท่ไหมเจ้านี่ ก็เท่นะฮะหมายถึงวัวอ๋อเปล่าหมายถึงเจ้านายเท่นะฮะ หมายถึงพวกสัตว์นี้ไม่ใช่ตัวฉันนะเจ้านี่ ฮะโอเค ขอมาเจ้านี่นะเฮ้ยไปหาไหนไว้เนี่ยฮะ เอาไงดีเนี่ยโถ่เอ้ย เราไปหาทำไมอะลงไปหาทำมาเผื่อเจออะไรบางอย่าง เผื่อเจออย่างเงี้ย เฮ้ยถ้ำในถ้ำอ่ะจะทำละ ในถ้ำดูจะมีอะไรให้เราบ้าง ว่าแต่ก็จะเข้าถ้ำต้องขโมยท็อตสักอันนึงคงไม่เสียหายนะ แหม่เข้าถ้ำถ้าเจอ creeper เป็นเพื่อนก็ดีเนี่ย Siren creeper เหรอไม่ดิถ้า Siren creeper จอห์นนี่คงมองเราแปลกๆนั่นเลยไม่จอห์นนี่คือ creeper เป็นร่างคนนะอย่าเลี้ยง creeper เลยขาดอย่าเอา creeper มาเลี้ยงนะ เฮ้ย น่าอะไร ค้างคาว เฮ้ย โอ้ยมีค้างคาวทำหนึ่งตัวด้วยบินหนึ่งด้วยเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวนะถ้าจะเลี้ยงยังไงเนี่ยไหนเลี้ยงไง ใช้บีทรูทหนึ่งอันเหรอเฮ้ยถูกเนี่ยแต่ว่า เอาไงดีจะเอาบีทรูทอย่างไหนเนี่ยบีทรูทก็ไม่ได้ปลูกเองด้วย เฮ้ยโอ้โห ว้าวมันฝรั่งเฮ้ยแครอทเฮ้ยจะฮะฮาวบีทรูทพอดีเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะขวาซ้ายซ้ายขวาไม่มีคนเห็นกวาดเรียบ ผมไม่ไหนนั่นนะผมก็แค่มาเก็บของเฉยนะไม่มีหรอกไม่หรอก โอ้เก็บป๊อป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 เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยคิดมากคิดมากไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกเฮ้ยเดี๋ยวปลูกด้วยไว้ แม่นี่อุตส่าห์ใจดีให้เนี่ย ไปขโมยของเขามาใจดีให้มันใจดีไงวะนั่นมันคือการมันแบบความเมตตาดูไหม มันโอ้ยขโมยของเขามาอีกโธ่ นะมันเป็นความเมตตาใช่ไงล่ะ แม่หนึ่งอันพอดีเลยโอ้โหขอบคุณครับ เฮ้ยโอเค เอาล่ะค้างคาวจ๋าพี่มาแล้วอุ้ยเอาล่ะสัตว์เลี้ยงฉันคือค้างคาวใช้บีทรูทมันเป็น มันเหมือนเลือดแต่ก็ไม่ใช่เลือด ค้างคาวชื่อเลือดเองนะแม่ปิดไว้ก่อนเผื่อมีอะไรเอาล่ะ จงเป็นสัตว์เลี้ยงชั้นสร้างค้างคาว อย่างกับโปเกมอนเลยมาเรียบร้อยค้างคาวเราแม่บินมาว้าว คงไม่ใช่โควิดใช่ไหม <laughs> มันคงไม่ติดโควิดใช่ไหมโอเคน้องขาวเก่งนะโอ้ไหนดิติดตามได้อ๋อเองเก่งมากเก่งมากน้องขาวเก่งมากเก่งมากมาเจ้าน้องขาวมาเรามากลับบ้านอยู่นะหวังว่าแกโควิดเอาโควิด-19 กลับมานะถ้าเราก็อีกวันนะ เฮ้ย อะไรเฮ้ย ค้างคาว มันซอมบี้มันชอบค้างคาวเหรอโอ้โหมันกันเต็มเลยเอาค้างคาวลูกพ่อเดี๋ยวเวลาเริ่มจัดการแล้วลูกไปเลยเลือกเกค้างคาวไปแพร่เชื้อโควิด-19 เลยจ้าลูกพ่อไปเลยเนี่ยโอ้โห ตีรัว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 โอ้โหค้างคาว ก็มาดิมาดิมาดิโอ้ยหมัดแม่ไม้มวยไทยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาเว้ยตูมีแม่ไม้มวยไทยค้างคาวพ่อแพร่โควิด-19มันรู้ว่าเออจะโอ้โหเยอะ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 ค้างคาว help me ค้างคาว help me help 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 เฮ้ย อะไรครับเนี่ยโห เฮ้ยโอ้โหค้างคาวไม่ต้องตามเลย อะอะไรวะเฮ้ยโควิด-19ไม่ใช่โควิด-19เว้ยเฮ้ยค้างคาวเอ้ยคิดว่าแกจะเก่งกันไหนตัวเอ้ยฮะ มาชนะการไม่ดีก็ได้เว้ยเฮ้ยโอ้โห แกมันกระจอกเลยค้างคาวเอ้ยเอาละ เวลาหวนคืนสู่ธรรมแล้วโถเอ้ยตูจะเก่งแค่ไหนมา ตูจะปล่อยเองนี่แหละไม่ต้องกลับมานะไอ้ค้างคาวอุ้ย แต่มันก็น่าสงสารนะ โอเคโอเคโอเค งั้น เจ้าค้างคาวแกต้องมีที่เฝ้าอินนะเพื่อไม่ให้ใครมากินพืชของเรานะเข้าใจไหม ของใครไม่ได้แต่ขอยึดเป็นของเราแล้วกันนะโอเคนะเข้าใจไหมแม่ยึดเป็นของตัวเองเยี่ยมเลยจริงๆ เอาล่ะเราจะหาสัตว์เลี้ยงไหนเก่งๆมากวันนี้เอ้ย ทางเดินทางอะไรวะน่ะ อยากจะเข้าดูจังเลยไม่มีอะไรจากข้างในข้างหน้านะฮะ มันคืออะไรคืออะไร โอ้ เฮ้ย หมูป่า อะไรนะ หมูป่าเดี๋ยวมันไม่ใช่หมูป่ามันคือหมูป่าใช่ไหมหน้าตาคุ้นๆนั่นเนี่ยมันเหมือนจากเรื่องอะไรยายบงยายบ่าคุ้นๆในเราเนี่ยฮะอิโนสุเกะเนี่ย <laughs> ไหนใช้อะไรเอ่ย อ้าวแครอท16 อันอ้าวจังหวะนี้แรกครับผมตัวนี้ว้าวได้หมูป่าละหมูป่าไหนหูยหมู เฮ้ยมันต้องแข็งแกร่งแน่ๆเลยเอาล่ะเราต้องพาไปสู้สินะว่ามันจะเก่งกันเชียวไหนไปเลยอิโนสุเกะเลือกแก เอาล่ะอิโนสุเกะเอ๋ยจะหมูป่าข้าจะกันจะหมูเนี่ยมันหมูคือหมูนรกซอมบี้เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า เอาล่ะ เดินตามข้าพเจ้ามาทีนี้ข้าพเจ้าเตรียมอาวุธหมดแล้วเอาล่ะเขาจะต่อสู้กับเจ้าหมูป่าแล้วหมูเดี๋ยวหมูป่าไม่ใช่หมูป่า มาสิ โชว์พลังให้โลกรู้หน่อยว่าแกเก่งแค่ไหนจะเสียของฉันนี่แน่เอาล่ะไม่ใช่โปเกมอนนะเว้ยเอาล่ะจัดการมาเลยอิโนสุเกะไปเลย ไปเลยอิโนสุเกะไปเลยฉันเลือกแกไปดิ ไปดิ ไปเลยอิโนสุเกะไปเลยโอ้โหว้าวพลังของหมูป่าโอ้ยตีเด้งโอ้ตีเด้งเฮ้ยอิโนสุเกะเอ้ยจะโอ้ยตัวมาช่วยแล้วอิโนสุเกะโอ้โห เฮ้ยโหดจริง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 โอ้ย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 อิโนสุเกะเอ้ยปล่อยไปสู้เนี่ยพลังของสัตว์เลี้ยงของฉันเป็นไง โอ้ยคุณมันดูมันควิดดูมันควิดโอ้โหโอ้โหว้าวโอ้โห โอ้ยเก่งมากเลยอิโนสุเกะโอ้โหสุดยอดเลยนี่เงินทองโอ้ยนี่เงินในทองดอกจากหมูนรก เก่งมากเลยอิโนสุเกะนะเก่งกว่าข้างคาวอีกนะ <laughs> ทีนะจะมีแบบเอาไปควิดไหนก็แบบโหดทุกที่แน่ เฮ้ยมันต้องมีอะไรท่าทางอย่างนี้สิ ไหนเผื่อนี่จะมีอะไร monster ให้เราสดสู้เฮ้ยโอ้โห Wither Skeleton เอาล่ะอิโนสุเกะหมูป่าจัดการลูกพ่อไปเลยฉันเลิกแกมานี่สิเว้ยพวกงงง่นไปนี่มานี่ นี่อิโนสุเกะจัดการลูกพ่อเป็นไงอิโนสุเกะหล่อเท่อะไรอะไรอะไรฮะอะไรอะไรอะไรโอ้เป็นไงโอ้อิโนสุเกะว้าวโอ้ย น้ำตาแทบไหลโอ้ยโอ้โหยอดโอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บทำไงทำไงทำได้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  ทำไม่ได้อิโนสุเกะจัดการลูกพ่อจัดการเลยนี่ไงเอาละไม้ตีหัว ตีหัว skeleton เอาเป็นไงเอ้ยอิโนสุเกะไม่ช่วยอิโนสุเกะ โอเคแล้วโอ้โหเล่นตั้ง500ชิวๆอิโนสุเกะเราถึกทนนานนะ โอเค เอ้ยแกเฮ้ยมาดิมาดิมาดิอิโนสุเกะพ่อจัดการเลย แม่อิโนสุเกะมันโหดจริงๆเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยละคลอดกินอิโนสุเกะงำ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 โอ้โหรวยฮะนี่เอาเงินไปขายคนนี้เงินมหาศาลเลย แม่ใครบอกว่าหมาตัวเองเก่งนะอย่าให้รู้นะใครพูดใครพูด ไม่ต้องพูดนะไอ้นุ่มไม่ต้องพูดเนี่ยไม่ต้องพูด อ้ายทีนี้สบายแล้วเอ้ยนะเอาละไอ้โควิด-19 เฝ้าไปนะ เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันรู้สึกจะเห็น ไอ้ monster ตำนานนะเฮ้ย monster ตำนาน ใช่ใช่ไหมใช่ไหมฮะป๊อกกี้เดี๋ยวนะมันชื่อบ๊อบบี้หรือป๊อกกี้อะไอ้บ๊อบบี้นะฉันได้เห็น monster ตำนานอยู่ในหลุมนั่นด้วยนะไอ้เอ้ยคงไม่จับได้สิเดี๋ยวนะ มี monster ตำนานอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เอาละขอบคุณมากเลยนะเอ้ยนุ้งมาเอ้ยมาเอ้าว่าไงเอิร์ธนะมาไงเล่นกับบ๊อบบี้สนุกปะโอ้สนุกมากเลยใช่ไหมบ๊อบบี้นะเห็นไหมมันเห่าด้วยโอ้โหแน่นอนนะนั่นตัวอะไรมันน่ะอ๋อนี่เหรอนี่เรียกว่าอิโนสุเกะนะอิโนสุเกะนั่นตัวคนหรือหมูป่าแหละเฮ้ยหมูป่าคือหมูป่าดูหัวสิ โอเค แล้วเราจะไปไหนอ่ะอ๋อวันนี้จะไปเล่นนะเดินเล่นเหรอเดี๋ยวแปลกๆอีไม่ออกไม่บอกแผนที่นี่มาซ่อน monster ตำนานนี่กินเลย เอาละมันต้องเอาที่ขุดไป รู้สึกว่าต้องใช้อะไรมากมาย เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมีกล่องคราฟเราใช้บ้างเนี่ย ตอนนี้นี่จะกล่องคราฟ หิมะนี่เผื่อไปวางบล็อกได้ตึ๊บ ชึบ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 นี่นะปื๊ด ไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดนี่นะ เอ้ยปื๊ด ปื๊ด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  ขาไว้ก่อนแล้วกันหิมะนี่ไปขโมยของไอ้นุมาเป็นไงลาเท่ ขอยืมไม้นะไม่ได้ไปทำอะไรหรอกจริงๆเอาละรู้สึกว่าใกล้ๆนี้มันจะมี monster ตำนานเหรอ แกมันจะต้องเป็นสัตว์ของฉันเถอะนะไอ้เจ้า monster นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่กี้ไม่ทำว่าโอเคพี่เอกเอาละได้เวลาเดินทางนะอินโนสเกะไปเลย เฮ้ยมันต้องอยู่ใกล้แน่ๆเลยนี่แน่หลุมนั่นใช่ไหมที่นุ้มันบอกฮะไหนสิลึกขนาดกันเชียวโอ้ โหลึกเฮ้ยหน้าอะไรอ่ะเฮ้ย นั่นมันโกเลมสีทอง เนี่ยเหรอโห โอ้ย ละนี่คงจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวฉันต้องการแน่ๆเลยเดี๋ยวนะแต่ขุดก่อน ขุดก่อนขุดก่อนครับผมขุดก่อนครับเดี๋ยวล่วงเทียมไงได้ จื้อปุ๊บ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 เอ้ยอินโนสเกะใจเย็นอินโนสเกะเรามันตีกลับนะเฮ้ยระวังนะระวังนะ ระวังนะโอเคขุดประมาณนี้ ทางลง ลงขวาลงซ้าย เอ้ยเอ้ยมันขุดนานเอ้ยขุดนานเลยนี่เนี่ยโอเค ขุดไปทางเดินหน่อย เฮ้ยเราขี้เกียจขุดละโอเคดีโอเค วางอย่างนี้เลยแล้วกันนะอย่างนี้แล้วกันโอเค โอเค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 เอาละ ไหนก็เลยทองคำนานที่ต้องการอะไรกันแน่ฮะถึงจะเป็นพระพวกของฉันน่ะเฮ้ย ฮะ บล็อกทอง64อันเอาจริงดิ แต่ว่าแกต้องโหดมากแน่เลยโหดกว่าอินโนสเกะเลยเอาละ ตอนนี้เราต้องเก็บตัวอินโนสเกะก่อนที่มันอันตรายมากกว่านี้ มันต้องมีตัวมาคนแย่งชิงเจ้าโกเลมสีทองแน่ๆเลย ตอนนี้เราก็ต้อง เตรียมแผนการนะแต่ว่า มีแค่บอกสโนว์อะ เดี๋ยวนะการผสมสีขาวเหรอโอเคขอฝากอินโนสเกะนะ เอาอินโนสเกะนะอินโนสเกะ ต้องหาอะไรมาย้อมสีเนี่ยสีเหลืองอ่ะได้ไม่ได้สีเหลือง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  มีสีเหลืองย้อมสีทองมา ฮึบย้อมนี่ โอ้โหมันย้อมไม่ได้โถ่เอ้ย บ้าจริง มันต้องมีที่ย้อมนี่ย้อมสีเหลืองทองเงี้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ ใครมาฉี่นี้ไม่ใช่โอ้โห น้ำส้มเลยเห็นนะถ้าเรา โยนเฮ้ยมันต้องย้อมกันสีทองเลยเอาละเฮ้ยเอามาเลยจงกลายเป็นสีทอ อง
2,000 years later.
โอ้ยเฮ้ยเป็นด้วยโหเป็นไงการย้อมแบบสีทองแบบถึงไม่มีตังค์ทางที่มาย้อมเดี๋ยวนะถ้าเอาดินมาย้อมได้ทองนี่คือเจ๋มไหมเนี่ยโอ้ยแต่ไม่เป็นไรเอานี้ได้มาแล้วจ้าอึบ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 โอเค อึบอึบเดี๋ยวอึบอึบอึบโอ้โหมาแล้วจ้าโอ้โอ้ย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 เจ็บ อ่ะกระเลือสีทองฉันมาแล้วโอเคขอแรกแล้วกันนะเอาละออกมาฮ่าแล้วกระเลือสีทอง มีเลือดทั้งหมด 10,000 โอ้ my god อุ้ยวิ่งไวมากวิ่งไวมากเฮ้ย ใจเย็นก่อนนะก่อนนะก่อนนะโอ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกต้อง warp มาฉันดีๆเจ้าเกลือนสีทอง เอาละไหนดูสิออกมา warp มา warp แล้วนี่ไง เราจะให้แกสู้กับดีนะเนี่ย เอากองทัพซอมบี้สักล้านตัวไหมน่าสนใจเนี่ยฮะโกเลมสีทอง มองไก่ด้วย มาหรือที่ว่าแกจะทิ้งไงเชียวเราจะไปหาบอสโหดสุดโหดเลยนะ แกพร้อมใช่ไหมเจ้าโกเลมสีทองน่าจะพร้อมเลยเอาล่ะมาเริ่มดีกว่าข้างหน้านี่มี กองทัพซอมบี้ฮัสจำนวนหลายร้อยตัวเดี๋ยวเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโหดมากโอ้โหนัดเดียวจอดโอ้โหโอ้ยโกเลมนี่จริงๆโอ้โหโอ้โห โอ้ยโลแตกโอ้ยอย่าเข้ามาหาตู้อย่าเฮ้ยเกล็ดทองนี่ด้วยเกล็ดทองนี่ด้วยจัดการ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  help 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 me help me โอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผมอย่ามาผมอย่ามาผมอย่ามาผมโอ้ยจัดการเลยเกล็ดสีทองฉันไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บอีไตนะอีไตนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ว่าตอนนี้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยเกล็ดทองมันต้องตีแค่เดียวพอแต่นี่มันมาไปกองทัพเลยโอ้ยโอ้โหวิ่งละจ้าวิ่งละจ้า โอ้ย ช่วยด้วยเกล็ดสีทองฉันโอ้โหเป็นไงฮีโร่ฮีโร่จัดการที่ลูก <laughs> มาไหม โอ้โห โอ้เยอะโกเลมจองลูกพ่อจัดการนี่พ่อจัดการนี่ต้องโอ้โหพึ่งสัตว์เลี้ยงไม่ได้ต้องพึ่งตัวเองเนี่ยโอ้โหพึ่งตัวเองโอเคมา ให้หมดมาให้หมดมาให้หมดมาให้หมดตรงนี้ยึบฮึบเฮ้ยมาดิมาดิมาดิครับมาดินี่เจอโอ้โห โกเลมที่ทองลูกพ่อช่วยบางนี้โถ่เอ้ยเนี่ยพึ่งตัวเองได้วะเอ้ยพึ่งตัวเองก็ได้พึ่งตัวเองก็ได้วะนี่แน่พี่ ถึงแม้จะโหดก็จริงแต่ว่านะโกเลมมันต้องตีแค่ตัวเดียวแล้วเนี่ยโอ้โหโอเคอยู่เนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะ จัดการหน่อยโอ้โหจะตายเฮ้ย เป็นไงลงนี้ไปดิไป ไม่ลงไปโอ้โหโอ้ยไม่ต้องไม่แดงหรอกฉันไม่ตายรอบที่สองแล้วเว้ยโอเค เอาละ ถึงเวลาคนเรียนลูกพ่อลงไปลูกพ่อลงไปเลย ลงไปเลยนี่ลงไปเลยลงไปเลย จัดการเลยลูกพ่อจัดการเลยนี่ไงเป็นไง เข้าไปให้ลูก พ่อให้ลูกสนับสนุนลูกอย่างเลย ไปลูกเก่งสุดลูกนี่จัดการจัดการเลยมาติดแล้วติดแล้วติดแล้วเนี่ยพ่อช่วยพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วย ฮ่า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  เป็นไงเป็นไงพลังของโกเลมสีทองเป็นไง กระจอกเลยดิโถ แม่แต่ก็เกือบตายแล้วเอ้ย แต่มีรอดอยู่เฮ้ยกระสีทองเนี่ยกันเร็วพ่อเออมาแล้วมานี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหโหดเกิน สัตว์เลี้ยงมะเนี่ยโอ้โหเอาละได้เวลาจีหอย